เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาเช็คพลังงานนะคะ ก็เจอพลังงานของคนที่เข้ามาฟังเนี่ยแหละนะ อาจจะเป็นหญิงเด็ดจะผู้ชายที่ใจเด็ด ผู้หญิงที่ใจเด็ดเช่นกัน เป็นพลังงานที่รักตัวเองนะคะ จากที่ตัวเองได้ตัดสินใจ จบเรื่องราวที่มันลังเลมันไม่ชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ toxic สำหรับคุณแล้วนะ สิ่งที่คุณเคยทุ่มเทไปนะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหรือได้ผลตามมาก็คือความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าคุณก็เจ็บปวดเหมือนกันนะที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้ได้เริ่มต้นใหม่ ได้มุ่งมั่นในเรื่องของการงานมากกว่า การงานซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อที่จะหาเงินนะคะ เพราะที่ผ่านมา คุณอาจจะเสียเวลาเสียเงินไปกับอะไรที่ไม่เห็นผลตามมานะคะ บางทีลงทุนลงแรงอะไรลงไปก็อาจจะผิดพลาดหรือรายได้รายรับมันอาจจะไม่เป็นไปดังที่คาดหวัง หรือว่าใครบางคนที่เคยช่วยเหลือใครแล้วนะคะ มันก็ไม่มีสิ่งดีๆกลับคืนมาเลยนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งใครที่อาจจะสูญเสียเงินไปเพราะว่าให้ใครหยิบยืมหรือไปหลงเชื่อใครนั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่คุณกลับมารักตัวเองกลับมาให้คุณค่า ให้คุณค่าของตัวเองแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะมุ่งมั่นนะคะทำงานหาเงินที่สะสมในมูลค่าในทรัพย์สินของตัวเองมากกว่านะคะ อะไรที่มันฟุ่มเฟือยหรือว่าที่คุณใช้ไปแล้วมันไม่มีประโยชน์หรือคุณเคยช่วยเหลือใครแล้ว มันอาจจะเป็นอะไรที่นิ่งแล้วก็ไม่มีผลดีๆกลับคืนมา คุณอาจจะหยุดทำแล้วนะคะ คุณไม่สนใจแล้ว แล้วตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองมากมายเลยนะคะ ให้สิ่งที่ดี ให้คุณค่ากับตัวเองมากมาย เหมือนคุณได้ตัดจบอะไรที่มันเรื่องเลวร้ายมาแล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่คุณกลับมารักตัวเองนั้นนะ บอกได้เลยว่ามีคนเห็นคุณค่าของคุณนะ มีคนที่ชื่นชอบในการที่คุณรักตัวเอง ในการที่คุณใจเด็ดนะคะ แล้วก็คุณก็มุ่งมั่นในการต่อสู้ในการหาเงินนะ ในการเอาชนะอุปสรรคไปได้ มีคนชื่นชอบแล้วก็แอบมองคุณอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่รู้สึกว่าหน้าที่การงานเขามีความมั่นคงอยู่นะคะ เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเยอะนิ่งๆนะคะ ดูแบบสุขุมนิดนึง แต่ว่าเขามีหน้าที่การงานที่มั่นคงเลยแหละนะคะ มีลูกน้องบริวารอยู่นะ แอบมาชอบคุณนะ แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คนคนนี้ก็ดูจริงจังพอสมควรนะคะ ถ้ามีช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้คบกันดูใจกันศึกษาความเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไปได้ดีด้วยนะ คนคนนี้ก็รู้สึกว่าอดีตเขาก็เคยมีปมเหมือนกันนะคะอาจจะสูญเสียหรือเจ็บช้ำที่อาจจะช่วยเหลือใครหรือผิดหวังในเรื่องราวของความรักก็ได้นะ เขาก็เลยแบบมีความชื่นชอบที่คุณกลับมารักตัวเอง แล้วก็เป็นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่มีความแกร่งนะคะ ความเก่งด้วยนะ ในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเอาชนะอุปสรรคได้ คุณกับเขาเป็นคนนิ่งๆเหมือนกัน ชอบเอาชนะอุปสรรคเหมือนกันทำอะไรก็ทำให้ได้สำเร็จเหมือนกันนะคะ มีอะไรที่มันมีส่วนที่คล้ายคลึงกันมากๆนะ บางทีก็พูดตรงเป็นคนจริงๆนะ คนจริงใจจริงเพราะอะไรทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณกับเขาแมทกันหลายๆเรื่องนะคะ ก็ถ้าได้ทำงานก็จะมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากมายเลย และเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณกับเขาอะถ้าเข้ามาพูดคุยกัน น่าจะเยียวยาความรู้สึกให้แก่กันได้เป็นอย่างดีนะ ในเรื่องของเขาเขารู้สึกเช่นนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เขายิ่งรู้จักคุณนะ ยิ่งรู้จักก็ยิ่งผูกพัน ยิ่งหลงไหล ยิ่งมีความรู้สึกดีๆให้ แล้วก็อาจจะเกิดเป็นความรักก็ได้นะคะ ในอนาคตยิ่งพัฒนาไปได้ด้วยดีเลยล่ะ ถ้าคุณกับเขาคบกันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเลยนะ เป็นคนเก่งทั้งคู่ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองทั้งคู่นะ แต่มีข้อเสียหนึ่งถ้าคุณกับเขามีอะไรเราไม่พูดคุยกันแล้วนะจะเป็นปัญหานะคะ เป็นคนพูดน้อย พูดจริง แล้วก็พูดน้อยแต่จริงใจอะนะ นั่นแหละ มันก็จะทำให้คุณกับเขามีส่วนที่คล้ายกันเยอะนะคะ ก็รู้สึกว่าที่ เขาก็น่าจะมีอดีตที่เคยทำอะไรให้ใครแล้ว แต่ผลกลับมามันอาจจะให้แล้วก็รับมาไม่เท่าเทียมหรือว่ามีคนทำลับหลังอะไรกับเขานั่นแหละ เอาเปรียบเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็น่าจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับคุณนะ นั่นแหละ แต่โชคชะตาจะพาให้คุณหมุนเวียนกันมานะคะ มาเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเหมือนกันนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเอาชนะใจคุณเลยแหละนะ รู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่แก้ไขไม่ได้ มันจะเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันนะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ที่คุณคิดเยอะคิดมากมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ แล้วก็อาจจะได้มีการยกย้ายถิ่นฐานอะไรเกิดขึ้นนี่แหละ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณแน่นอนต่อจากนี้ แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณคาดไม่ถึงนะ คนคนนี้จะเข้ามาแบบว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวมาก่อนว่าเขาจะเข้ามาจริงจังกับคุณก็ได้นะ คิดไม่ถึงว่างั้นเถอะ เพราะเขาอาจจะแอบดูคุณมาสักพักหนึ่งแต่ไม่เปิดเผยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะเข้ามาพาคุณออกไปจากสิ่งที่อึดอัด สิ่งที่คุณรู้สึกแย่นั่นแหละนะคะ เพราะเขาเคยเจอมาแล้วนะ เขากับคุณน่าจะเข้ากันได้ดี แล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลการเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะพูดคุยแล้วสบายใจ ให้คำปรึกษากันได้ดี เพราะคุณก็น่าจะเป็นสายงานหรือความรู้ที่มีด้วยกันทั้งคู่แหละนะคะ เป็นความมั่นคงเขาเก่งในเรื่องการบริหารเรื่องการงานนะคะ คนคนนี้ก็น่าจะมาช่วยเหลือคุณได้ ก่อนหน้านี้ถ้ามีอะไรที่คุณเบื่อเบื่อเซ็งๆ แล้วอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะทำอะไรนะ เดี๋ยวมันจะมีข่าวดีเข้ามาขอให้คุณรอสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินมีข่าวดีนะคะ อาจจะได้รับเงินจากการรอการทำธุรกิจอะไรสักอย่างนี่แหละนะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวการเงินเข้ามานะถ้าคุณกับเขาได้คบกันแล้วอาจจะมีงานที่ร่วมกันที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะ ก็จะเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะที่คุณจะได้รับนะ ไม่ว่าจะก่อนหน้านั้นคุณจะเป็นอย่างไร ก็อย่างน้อยก็จะมีข่าวดีมารองรับเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ออกจากสถานการณ์ภาวะ toxic ให้เร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาพูดคุย เข้ามาแบบให้กำลังใจคุณ เข้ามาเข้าใจคุณ เพราะเขาก็เคยเจอสถานการณ์แย่ๆเหมือนกันนะ นั่นแหละค่ะ ก็ใครที่ตรงนะคะกับแรนดอมนี้ ก็ขอให้มีกำลังใจฮึดสู้อุปสรรคนะคะ อย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอน่าจะหนักหนามากมายเหมือนกันนะ บางคนก็เจอในเรื่องของการงานนะคะ อยากย้ายอยากเปลี่ยนงาน บางคนก็เจอในเรื่องของความรักเนาะ ความผิดหวัง ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นไปแบบทิศทางที่คุณแบบ ไม่คิดว่ามันจะจบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีคุณอาจจะทุ่มให้เขาเยอะก็ได้เนาะ ทุ่มเทความรักดีๆ ทุ่มเทกำลังใจสิ่งดีๆให้ไปหมดแล้ว แต่ผลที่กลับมาก็คือมันเป็นไปอย่างที่คุณไม่คาดฝัน แล้วก็คุณเจ็บปวดมากๆเลยเนาะ บางทีบางคนก็มีการปิดกั้นตัวเองเลยนะ มีการบล็อกหัวใจ บล็อกความรู้สึก ไม่อยากจะพบเจอใครแล้ว ไม่อยากจะเปิดรับใครนะตอนนี้นะ แต่บอกได้เลย เดี๋ยวก็จะมีคนที่ทำให้คุณใจฟูนะ คนคนนั้นมีความจริงใจเข้ามาแลกกับคุณเลยล่ะนะ ก็รอคอยนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่คล้ายๆกับคุณนี่แหละนะคะ คนทางไกล คนที่เจอกันแบบเกี่ยวกับการงานหรือเปล่าอะไร หรือมีการงานที่คล้ายๆคลึงกันนะคะ ที่เข้ากันได้ ที่พูดคุยกันรู้เรื่อง ที่ช่วยเหลือกันได้นะ ราศีเด่นๆนะคะ ก็จะมีราศีพิจิกนะ ราศีธนู ราศีกุม ราศีกัน แล้วก็ราศีมีนนะคะ อย่างน้อยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพราะว่าสิ่งใดๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณบอกแล้วว่าอุปสรรคแม้ว่ามันจะใหญ่โตมากมาย หรือว่าจะหนักหนาแค่ไหน ดวงของคุณน่ะก็จะฝ่าฟันไปได้นะคะ ล้มลุกคลุกคลานยังไงก็จะตั้งขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้งแหละนะ ที่คุณล้มไปเดี๋ยวคุณจะกลับมายิ่งใหญ่ไม่แพ้เดิมเลยนะ ก็คือว่ามันจะเป็นอุปสรรคที่มาเหมือนกับเสริมให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ไม่มีทางที่ว่าคุณเจออุปสรรคแล้วคุณจะอ่อนแอ แล้วก็คุณจะแก้ไขไม่ได้ คุณจะฝ่าไปไม่ได้ ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ ในแรนดอมนี้ แรนดอมนี้ก็คือเหมือนตุ๊กตาล้มลุกแหละนะคะ ล้มได้คุณก็ลุกได้ ลุกและเร็วด้วยนะคะ ได้ดีด้วยประมาณนั้น ไม่ว่าจะเจออุปสรรคกี่ครั้งกี่ครา แต่บอกได้เลยว่าชีวิตคุณอะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บางคนบางครั้งก็ อาจจะเจอแบบพลิกชีวิตเลยนะคะ มีความสุขความสบายอยู่ดีๆ ก็อาจจะพลิกผันเลยก็เป็นได้ แต่คุณก็สามารถดึงหรือสร้างขึ้นมากอบกู้ขึ้นมาได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหัวใจเรื่องการงานการเงินทุกเรื่องเลยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะสำหรับเจ้าของพลังงานในคลิปนี้ในแรนดอมนี้นะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีที่ตรงหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังใจกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปต่อไป แล้วก็ ขอให้มีความสุขนะคะ เจออุปสรรคก็ขอให้ฝ่าฟันไปได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ